สบายดีมือนี้เป็นวันศิลวันเพ็ญ15าค่ำเตือน12บเป็นมือลอยกระทรงพีนอจะได้หาตองกล้วยใบกล้วยมายิบกระทรงให้ลูกหลานยิบกระทรงใบตองกล้วยของเฮาเองเลือกเอาตัวใดบ่ง,งามเฮาก็เอาตัวใดมันช้อยมันขี้ไล่เฮาก็าเอาเฮาซ้อยเอาติโตมันงามช่วงใหญ่ มันบกขาดนี่เป็นใบตองกล้วยตันีเขาปลูกไว้สำหรับเห็ดขันมักเบงสำหรับยิบกระทงเฉพาะต้นต่อหน่วยกระโทงของมันเขาก็จะใส่ทอนกล้วยต้นกล้วยนี่มาตัดเป็นต้นแบบนี้แล้วก็เอามาเกี่ยออกเป็นฝานเป็นสิ้นแบบนี้ เอาไปฮ็ดเป็นตัวกระทงหรือว่าเป็นหน่วยกระทงเฮาจะมาเกี่ยนเป็นชิ้นหลายอันแบบนี้อยากไดน้อยอย่างไดใหญ่เขาก็เลือกเอาถ้าเขายังไดน้อยเขาก็ปกกอ,อกกาบมันออกอีกหลังจากได้แบบนี้แล้วเขาก็เกี่ยมใบตองมายิบการยิบกระทงมีหลายวิธีหลายแบบต่างคนก็ต่างเหตด แนวคิดไอเดียของไผมันแต่ส่วนลวงหลายยิบกระทรงใบตองกล้วยกะมักสิฮ็ตเป็นคอบเป็นจแจเหลมเริ่มต้นก็เอาใบตองกล้วยมาพันตีนพันตีนกระทรงหรือว่าพันคอบกระทงลักษณะนี้แล้วเขาก็เอาใบตองกล้วยน้อยมาพับเป็นแจแหลมแบบนี้ ล้วก็ยิบเข้าไปป,ปับเป็นเจลแบบนี้แล้วก็ยิบเข้าไปหลายๆอันจนอ้อมเขาต้องการน้อยหลายไปไันใดเขาก็คิดต้องการอันน้อยอันใหญ่สำไดเขาก็คิดไลก่กล้าตวงเอาเองเนอะอันนี้เฮ็ดไว้ให้ลูกหลานหลายคนผู้ใดก็อยากไปลอยกระทงถ้าผู้ใดฮักเฮ็ดงามเฮ็ดไว้หลาย เอาไว้ขายก็ได้พี่น้องแต่ก็เป็นระยะที่ว่ามือเดียวเกดมือนั้นก็ไปลอยมือนั้นก็คือว่าวันศิลเดือนเพ็ญสิบห้าำเดือน12ตัวอย่างมื่อนี้เป็นมือวันลอยกระทงโดยเฉพาะวัยรุ่นวัยนุ่มวัยสาวเขาเจ้ามักไปลอยกระทงซึ่งได้กลายเป็นประเพณีหนึ่งที่สืบทอดกันมา เฮ็ดกระโทงนี่ส่วนหลายในปัจจุบันนี้ขาเจ้าก่ใไส้วัตถุธรรมศาสตร์อสดุธรรมศาสตร์ใบตองกล้วยต้นกล้วยขาเจ้าะจ้า่บไ้โฟมการไ้โฟมเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมที่ว่ามันบ่ย่อยสลายเอาใใบตองมาเห็ดแบบง่ายๆไต่ทอนกล้วยมาตัดแล้วก็เอาใบตองมายิบใส่แบบนี้ถือว่าเห็ดง่าย หลังจากยิบขอบดันนกได้แล้วประมาณนี้แล้วเฮาก็ยิบขอบดันในเฮ็ดเป็นปลายแหลมตั้งขึ้นต่างคนก็ตั้งเฮ็ดตามแนวคิดไอเดียของไผ่ของเรานอกจากการใส่ใบตองกล้วยแล้วเฮายังใส่ใบตองอย่างอื่นได้นําอีกสายทองถิ่นจะเลือกใส่วัสดุที่หาง่ายภายในบ้านของตนเอง แ้วก็หาดอกไม้มาปักมาแสมใส่จะพอดอกไม้หลายท้องถิ่นก็มีหลายดอกเท่าที่เฮาหาได้มีบางคนเขาเจ้าก็ปลูกดอกไม้ไว้เป็นสวนเลยสำหรับขายให้คนอื่นไปเฮ็ดกระโทงหรือว่าเฮ็ดหมักเบงและยิบพาบายสีสู่ขวัญต่างๆก็ล่วนแต่ได้ใส่ดอกไม้สดทั้งนั้น โอมีก็ไปหาโซกหาขอหาซื้อโซกเอาดอกไม้งามๆที่ต้นเองมักเมื่อยิบได้ประมาณนี้ยิบสำนีก็พร้อมที่จะเอาดอกไม้มาเสมใส่เอาดอกไม้มาปักใส่เพื่อความสวยงามหลังจากปักดอกไม้เสมดอกไม้แล้วเขาก็เอาทูบเทียนมาปักใส่มีทูบมีเทียนปักใส่ ถือว่าพร้อมใส่งานผู้ใดยังบ่นแล้วก็เฝ้าเฮตโตเพื่อจะได้กระทูงงามๆตามที่ใจตัวเองมักประเพ็นีการลอยกระทุงหมายถึงการขอขมาเจ้าแม่คงคาหรือว่าขอขมาแม่น้ำแม่น้ำลำสีที่พวกเขาอาศัยอยู่ เป็นบ่อนทำหมาหากินเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำเป็นบ่อนปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ในชีวิตประจำวันของพวกเขาอาจจะทำสิ่งบดีบัวงามหลงใส่แม่น้ำหรือว่าเฮ็ดซิ่งสุกกรปื้อเปื้อนหลงใส่แม่น้ำให้น้ำบรสะอาดฉะนั้นการลอยกระทงนี้ถือว่าเป็นการขอขมาขอโทษเอาโหสิกรรม จากเจ้าแม่คงคาจากแม่น้ำแม่น้ำถือเป็นแรงธรรมชาติที่ให้คุณค่าแก่คนเฮาน้ำก็เปรียบเหมือนสายเลือดของคนเฮาถ้าคนเฮาขาดน้ำก็คือกันกับขาดเลือดในห่างกายนั้นการขอขมาแม่น้ำจึงเป็นสิ่งที่ดีงามที่คนเฮาควรจะได้หักษาแม่น้ำบ่ให้เปืเป้อน เป็นแร่งเพราะพผธุ์ของปูปลาบรรดาสัตดน้ำและขนตัางก็ได้เพิ่งพาอาศัยแม่น้ำทุกมือทุกวันบ่ขาดเนื่องในโอกาสมืองามยามดีมือนี้ขออวยใจให้พรให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงโชคหมานล่ำรวยอยู่ดีมีแห่งทุกท่านทุกคนเถิด ขอขอบใจ